เรียกว่าช่วงนี้ประเด็นที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของกากอุตสาหกรรม เรื่องของโรงงานเรื่องของสารเคมีเนี่ยมากันอย่างต่อเนื่องทีเดียวนะครับ ถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านั้น เรื่องของแคดเมียม
ค่ะ
ที่มีต้นทางมาจากจังหวัดตากนะครับ แล้วก็มาหูกระจายกันหลายพื้นที่ทีเดียว
ใช่สมุทรสาคร
บางซื่อก็มีนะ
2 จุดบางซื่ออีกต่างหากในพื้นที่กรุงเทพมหานครรวมถึงที่ชลบุรีด้วยนะคะ
ครับ ใช่ ครับก็คือที่ชลบุรีเนี่ยก็มีจุดหนึ่งคือตอนนี้แนวทางในการที่จะดำเนินการกำจัดคือกากแคดเมียมเนี่ยคือเขาจะเอากลับไปที่ต้นทางคือที่จังหวัดตากนะครับคาดว่าจะในวันที่
อืม
7 พฤษภาคมนี้แต่ต้องยอมรับว่าพอที่ผ่านมาเราพบเห็นมันกระจายไปหลายพื้นที่
ค่ะ อืม
ทำให้โดยเฉพาะที่ชลบุรีด้วยชาวบ้านในพื้นที่ที่เขาบอกว่าอยู่ใกล้กับโรงงานอุตสาหกรรมดังกล่าวที่มีการพบกากแคดเมียมเนี่ยเขาก็บอกว่ากลัวแล้วก็ผวานะเกรงว่าจะมีการเก็บเจ้ากากแคดเมียมเนี่ยเอาไว้นะครับอย่างล่าสุดมีการรับเรื่องร้องเรียนจากชาวบ้านที่ตำบลคลองกิ่วอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีบอกว่ามีโรงงานพลาสติกโรงงานหนึ่งนะเขาบอกส่งกลิ่นเหม็นตลอดเวลาเลยเนี่ยตำรวจปทส.พร้อมกับเจ้าหน้าที่โรงงานอุตสาหกรรมก็เลยนำหมายค้นเข้าไปตรวจสอบพบว่าโรงงานดังกล่าวเนี่ยเคยสั่งให้หยุดกิจการแล้วแต่ยังคงมีการฝ่าฝืนอยู่ครับ ตำรวจปทส.ก็ร่วมกับกรมโรงงานอุตสาหกรรมเข้าตรวจค้นโรงงานรีไซเคิลบดย่อยเม็ดพลาสติกแห่งหนึ่งกับที่ตำบลคลองกิ่วอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีหลังได้รับเรื่องร้องเรียนจากชาวบ้านว่ามีการใช้เครื่องจักรหลอมส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วบริเวณซึ่งภายในโรงงานเนี่ยพื้นที่ 80 ไร่แบ่งเป็นโกดังเก็บของ 10 โกดังและในส่วนของออฟฟิศ 2 ออฟฟิศด้วยกันนะครับขณะตรวจค้นไม่พบคนงานและเครื่องจักรนั้นถูกปิดไปก่อนที่เจ้าหน้าที่จะเข้าไปถึงส่วนโดยรอบเนี่ยพบว่ามีการหลอมพลาสติกชนิดต่างๆและมีเศษขยะอิเล็กทรอนิกส์ด้วยเป็นจำนวนมากครับในออฟฟิศเองนะครับเปิดแอร์ไว้เย็นฉ่ำนะเพราะอะไรที่บอกไปไงเขาเพิ่งออกกันไปก่อนที่เจ้าหน้าที่จะไปถึงนั่นเองนะครับเครื่องคอมพิวเตอร์ก็ยังเปิดค้างไว้อยู่เลยนะพบสมุดบัญชีที่มียอดการสั่งแล้วก็เขียนเป็นภาษาจีนพบบัตรต่อเข้าออกของพนักงานที่ระบุวันที่ล่าสุดก็คือ 25 เมษายนวันนี้เท่าไหร่
ค่ะวันนี้
26ใช่ไหม
26ค่ะนะคะทีนี้ทีมข่าวค่ะไปพูดคุยกับหลานชายเจ้าของที่ดินนะคะเขาก็เล่าแบบนี้ค่ะผู้ประกอบการเนี่ยมาเช่าเปิดเป็นโรงงานมาแล้วถึง2ปีค่ะแต่ก็ไม่รู้ว่ามีการหลอมอะไรกันบ้างแต่ว่าสิ่งที่แน่ๆที่สัมผัสได้นะคือมันมีกลิ่นเหม็นค่ะคละคลุ้งไปทั่วหมู่บ้านเลยหลังจากที่มีข่าวเรื่องของกากแคดเมียมก็กลัวว่าโรงงานที่มาเช่า
ครับ
จะแอบเอากากแคดเมียมน่ะมาซุกซ่อนเอาไว้หรือเปล่านะคะจึงได้แจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาตรวจสอบค่ะด้านเจ้าหน้าที่กรมโรงงานอุตสาหกรรมก็มีการชี้แจงบอกว่าอุตสาหกรรมจังหวัดเคยเข้ามาตรวจสอบโรงงานแห่งนี้แล้วเมื่อวันที่ 8 มีนาคมที่ผ่านมาพบว่าไม่มีใบอนุญาตค่ะจึงแจ้งความในข้อหาตั้งโรงงานและเปิดประกอบกิจการโดยไม่ได้รับอนุญาตและให้หยุดประกอบกิจการไปตั้งแต่วันที่ 21 มีนาคมที่ผ่านมาแต่ปรากฏว่า ยังลักลอบเปิดอยู่นะคะ จึงแจ้งข้อหาเพิ่มเติมคือฝ่าฝืนคำสั่งพนักงานเจ้าหน้าที่ แล้วก็จะไปร้องทุกข์กล่าวโทษที่บก.ปทส.อีกครั้ง แล้วก็ตรวจพบนะเขาบอกว่าเป็นลักษณะของเศษอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ แต่จริงๆ แล้วเขาบอกว่าเป็นโรงงานรีไซเคิลพลาสติกใช่ไหมคะ เอ๊ะแต่ไปพบเศษอิเล็กทรอนิกส์ได้อย่างไรนะคะเขาก็เลยบอกว่าเข้าข่ายครอบครองวัตถุอันตรายโดยไม่ได้รับอนุญาตด้วยนะคะ
ครับ แล้วส่วนที่ชาวบ้านเขาเกรงว่าจะมีการเก็บกากแคดเมียมไว้หรือเปล่า
ค่ะ
เพราะว่าเห็นมีถุงบิ๊กแบ็กอยู่หลายถุงภายในโรงงานเนี่ยนะครับจากการตรวจสอบเบื้องต้นตอนนี้ยังไม่พบสารแคดเมียมนะครับแต่ก็ได้มีการเก็บตัวอย่างเนี่ยไปทำการตรวจสอบวิเคราะห์เพิ่มเติมในห้องแลบแล้วครับ
ค่ะ